สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มณฑาก็มีเสื้อลินินนะคะ ปัก เป็นลายปักหมดเลยนะคะ ทุกคน มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ตามแบบในรูปเลยนะคะ วันนี้มีมาเยอะมากนะคะ แบบไม่ ลายไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ทุกคน แต่ละตัวแต่ละตัวลูกค้าดูให้จบนะคะ จะได้เห็นว่า ชอบลายไหนนะคะ แต่ละลาย พี่มณฑาก็ปล่อยยาวไว้ให้หน่อยหนึ่งเพื่อที่จะได้ดูรายละเอียดให้แบบชัดแล้วก็แคปหน้าจอได้ง่ายนะคะ ถ้าชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอส่งมาได้เลยนะคะ แต่ละลายแต่ละลายในนี้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เป็นสีพื้น เป็นสีพื้นทั้งหมดค่ะ มีแบบเป็นสีเป็นพื้นผ้าสีเช็ดโกนะคะ สีธรรมชาติแล้วก็เป็นผ้าสีนะคะ ทุกคน สวยๆทุกตัวนะคะ คอจีนนะคะก็สวยนะคะ กระดุมหน้าคือตามแบบทุกอย่างนะคะ ส่วนขนาดไซส์ก็จะมีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ ค่ะ สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ เอ่อ เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ ทุกตัวค่ะ เป็นผ้าสีก็จะเป็นแขนบอลลูนแบบนี้คอบัวเป็นกระดุมด้านหน้าเป็นเหมือนโปโลแบบนี้ก็จะตัวไม่ยาวนักนะคะ เพราะว่าลักษณะเสื้อเป็นใส่กับขาบานได้สวยนะคะ ทุกคน เอ่อก็สีตามที่ ที่เห็นที่รีวิวนะคะ ทุกคนค่ะ สีตามนี้เลยลายปักตามนี้เลยทุกอย่างลูกค้าสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ ขยายดูได้เลยนะคะ ขยายดูได้เลยค่ะคอตามแบบทุกอย่างนะคะ สีนี้ก็จะคอแบบนี้เลยประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ บัวสองชั้นหรือมีขอบอะค่ะ มีขอบซ้อนสองชั้นแบบนี้นะคะ น่ารักนะคะ ผ้าเนื้อดี อันนี้บอกเลยว่าผ้าเนื้อดี ผ้าพรีเมียมนะคะ ผ้าเกรดพรีเมียมนะคะ เก้าเก้าศูนย์ นี่คือ ไม่แพงเลยสำหรับลายปักแบบนี้แล้วก็ผ้าเนื้อแบบนี้นะคะ เอ่อถือว่าถูกมากๆนะคะ เอ่อไซส์ก็มีแค่ สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ เท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักไลน์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวคือไม่ได้ซ้ำกันเลยนะคะ ทุกคนแบบไม่ซ้ำ เอ่อ เอาแบบแบบอาจจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีเอ่อลายน่ะ ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นสี ถ้าเป็นสีนี้รู้สึกจะลายเหมือนกัน คล้ายกันนะคะ ลายคล้ายกันคอ มีคอสองคอนะคะ คอบัว คอบัวแบบนี้แล้วก็คอบัวอีกแบบหนึ่งนะคะ ทุกคน ก็สั่งตาม number นี้ได้เลยค่ะ number ศูนย์สองห้าประมาณนี้ค่ะ ให้เราระบุมาว่า number เก้าหนึ่งหกอย่างเงี้ยก็จะได้แบบนี้ไปนะคะ ตามตาม number ของรูปภาพนะคะ เสื้ออย่างเดียวนะคะ ไม่ได้รวมกางเกงเนาะ เสื้ออย่างเดียวนะคะ ทุกคนไม่ได้รวมกางเกง เวลาลูกค้าแคปหน้าจอแล้วเวลาลูกค้าสั่ง ลูกค้าเขียน number มาก็ได้ค่ะ number ศูนย์แปดสามแบบนี้มันก็ แต่ละ number แต่ละ number ของเสื้อมันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นลายนกยูงเนาะลายยีราฟแบบนี้ค่ะ number ศูนย์ห้าสี่แขนสั้นใครชอบแขนสั้นคอกลมก็ประมาณนี้เลยนะคะ เอ่อเดินเส้นคอด้วยด้ายเส้นใหญ่คือปักสวยมากเอาง่ายๆปักสวยมากปักแต่ด้านหน้านะคะด้านหลังไม่ได้ปักนะคะ เอ่อด้านหลังไม่ได้ปักนะคะเสื้อทุกตัวนะคะปักแต่ด้านหน้าเนาะ แต่แขนอะเวลาปักแบบนี้ปักรอบนะคะ ตัวแขนขอบแขนนี่ปักรอบเลยเนาะ ก็ลักษณะตัวลูกค้าดูได้ตามที่หุ่นใส่เลยว่าความยาวมันประมาณนี้ถ้าเป็นเสื้อคอกลมก็จะยาวกว่าหน่อยนึงนะคะส่วนจะเป็นเสื้อคอบัวก็จะตัวสั้นนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้สั้นเยอะนะคะกำลังดีอยู่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสามประมาณนั้นนะคะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แต่ว่าตัวแบบนี้น่าจะประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนั้นนะคะทุกคนแต่ก็ไซส์อยู่ที่แค่สี่สิบ สี่สอง สี่สิบสี่ โดยประมาณนะคะ ความยาวนี้โดยประมาณนะคะลายดอกไม้มาอันนี้ตัวนี้ปักทั้งแขนเลยปักทั้งตัวปักทั้งแขนเลยนะคะสวยงามยิ่ง มากๆเลย นี่ที่พี่ทานั่งดูมาในคลิปเนี่ยก็คือ ยังไม่ซ้ำ กันนะคะทุกคนยังไม่ซ้ำกันนะคะพี่มณฑาปล่อยยาวแบบนี้เพื่อให้ลูกค้าดูลายได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะคะนั่งดูแป๊บหนึ่งนะคะไม่ไม่เกินแปดนาทีเก้านาทีค่ะก็จบนะคะทุกคนแปดนาทีเก้านาทีก็จบแล้วก็จะได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดก่อนสั่งนะคะไซส์สี่สิบ สี่สอง สี่สี่คือหน้าเสื้อนะคะไม่ใช่ไซส์ลูกค้านะคะหน้าเสื้อนะคะลูกค้าเคยใส่เสื้อแบบนี้ทรงประมาณนี้ไซส์อะไรก็สั่งตามนั้นเลยนะคะทุกคนแขนก็ตามที่นางแบบใส่ก็เหมือนคนนั่นแหละค่ะเหมือนคนนั่นแหละแขนลงมาถึงศอกเราใส่มันก็ลงมาถึงศอกเพราะอันนี้มันก็เทียบมาจากอืมแต่เขาสูงนะคะเอ่อคุณนายหุ่นเนี่ยเขาสูง พวกคุณนายหุ่นนี่สูงเยอะ แต่เรามาตรฐานหญิงไทย <laughs> มาตรฐานหญิงไทยนะคะเป็นเชิ้ตก็ก็โอเคนะคะเนี่ยเป็นเชิ้ตเห็นไหมคะเอ่อบางท่านที่ชอบคอปกเชิ้ตก็เอ่อ รีบทักมาได้เลยนะคะทุกคน คือเรียบแบบนี้พี่มณฑาบอกได้ว่ามันเรียบและมันสวยมันใส่ได้ตลอดนะคะสี คือสีแบบนี้ใส่กี่ปีกี่ปีมันก็สีมันก็ไม่ได้ซีดนะคะผ้าลินินตัวนี้ถ้าเป็นสีพวกนี้มันแค่จะอาจจะขาวขึ้นสักหน่อยหนึ่งเราเราใช้ไปนานมากๆมันก็จะขาว ออกขาวขึ้นซะหน่อยหนึ่งแต่ไม่ได้ซีดนะคะ ผ้ามันแบบเป็นสีธรรมชาติอ่ะ เนี่ยลายปักดอกไม้นี่ก็สวยมากเลยอ่ะ โอ้ซื้อเป็นของฝากนะคะคุณพ่อคุณแม่ไอ้คุณแม่นะคะคุณพี่ป้านาอาได้เลยนะคะตัวนี้ซื้อของฝากกลับบ้านได้เลยนะคะใส่สงกรานต์คอจีนก็สวยสวยทุกตัวตัวนี้เป็นกระดุมคล้องนะน่ารักนะคะคือแคปหน้าจอออกมาแล้วขยายดูได้เลยค่ะทุกคนค่ะเก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ทุกตัวนะคะเก้าเก้าศูนย์ทุกตัวนะคะ แต่ละสีแต่ละลายไอ้แต่ละลายก็ไม่เหมือนกันเออ อ่าลายนี้ลายนี้เหมือนไหมไม่เหมือนเลยเห็นไหมคะทุกคนแบบเสื้อเหมือนจริงแต่ลายปักของเขาไม่เหมือนนะ แต่ละลายแต่ละลายก็มีไซส์คือสี่สิบ สี่สิบสองแล้วก็สี่สิบสี่ทั้งนั้น นะคะ สวยงามแบบนี้ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของเลยนะคะ บอกเลยว่าสามารถใส่กับกางเกงได้ทุกสี ถ้าเป็นสีแบบนี้เราจะใส่กางเกงสีอะไรก็ได้ ใช่ไหมคะใส่สีดำใส่สีน้ำตาลใส่สีแดงอยากใส่สีอะไรใส่เลยเพราะมันมีลายปักอยู่ในนั้นแล้วนะคะหรือจะ อ๋อตัวนี้จะเป็นริ้วๆหน่อยหนึ่งนะคะทุกคนค่ะไม่ใช่สีพื้นแต่ว่าก็โอ้ไม่จืดไม่จางค่ะน่าใส่นะคะทุกคน สวยงามแบบนี้นะคะถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็แอดไลน์ด้านบนนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ทักไลน์มาหาพี่มณฑาเอ่อ number ตาม number ก็ได้หรือจะแคปหน้าจอส่งมาก็ได้นะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้พี่มณฑาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิปหากชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่มณฑาด้วยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะสั่นกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทางร้านนะคะร้านจะมีแบบไหนมารีวิวไว้เพื่อนๆดูนี่เป็นผ้าสีเห็นไหมคะทุกคนผ้าสีสวยไหมคะสวยมากนะคะผ้าสีสวยมาก เอ่อนี่สีเขียวขี้มาผ้าสีจะเป็นแบบแบบปักนะคะปักนะ ผ้าสีนี้ปักนะคะคนค่ะเอาละค่ะวันนี้พี่มณฑาต้องไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ